ประหยัดไปตั้ง 4 แสน แถมยังได้ตัวท็อป ออปชั่นจัดเต็ม รถครอบครัวเข้ามาอีกแล้ว วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Mitsubishi Xpender 1.5 GT ปี 2018 คันนี้เป็นตัวท็อป ออปชั่นเนี่ยต่างจากตัว Low ยังไงบ้าง เดี๋ยวลุงโอ๊ตพาไปดู ด้านหน้าคันนี้ไฟได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม และรุ่นตัวท็อปเนี่ยกระจังหน้าสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นสี two-tone มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แม็กเป็นอลลอย two-tone ปัดเงาเป็นขอบ 16 ต่างจากตัว Low ที่เป็นขอบ 15 ระบบประตูเป็นแบบ Smart Entry แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นคิ้วโครเมียมทั้งคันแบบนี้ ซึ่งตัว Low เนี่ยจะเป็นแค่ลูกยางสีดำด้านท้ายของรุ่นท็อปนะครับจะได้เป็นปีกนกพร้อมไฟเบรกดวงใหญ่ๆดวงที่ 3 มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง แล้วก็สเกิร์ตเนี่ยเป็นแบบ two-tone กับเซ็นเซอร์อีก 2 จุดเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน พอเปิดเข้ามาด้านท้ายในห้องโดยสารเนี่ยด้านหลังเนี่ยยังสามารถวางกระเป๋าวางกล่องได้ 2-3 ใบ ที่สำคัญเลยเบาะเนี่ยมี 3 แถวแถวที่3เนี่ยสามารถกางขึ้นมาเพิ่มให้คนนั่งได้สบาย พอได้เข้ามานั่งตรงที่คนขับนะบอกเลยว่าเบาะนี่กว้างมากเป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำและที่ต่างไปจากตัว Low นะอย่างแรกเลยพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน multifunction มาพร้อมกับ cruise control แล้วก็มี push start มาให้ หน้าจอกลางเนี่ยเป็นตัวใหญ่ต่างจากตัวที่เป็นรุ่นตัว Low คันนี้ลุงชอบเป็นเบรก manual สำหรับใครที่ใช้งานเบรกไฟฟ้า ลองมาคอมเมนต์หน่อยบอกว่าเบรกไฟฟ้าเบรก manual มันต่างกันยังไงภายในห้องเครื่องยังสะอาด clean clean แบบนี้ marking เดิมๆยังอยู่ครบอ๊อกเล็ตธ์ออโต้รับประกันคุณภาพ หากมีรถตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งใช้งานในเมืองบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 479,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้นใครสนใจคลิกเป็นว่าสนใจแล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้